พี่หลอกช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หลอกอย่าตามมานะ
เขาฟังไปไหนมาเนี่ยกลับบ้านมืดแม่ตาให้มาตาม
พี่แชมป์พี่แชมป์ช่วยด้วยผีหลอกผมครับพี่แชมป์
ผีที่ไหนไม่เห็นมีเลยฟัง
เมื่อกี้ผมเจอซอมบี้จริงๆนะครับ
โอ้
ไหนใครรังแกลูกฉัน
ยน้องตาอย่าตี
ผีที่ไหนจะกลัวไม้หน้าสาม
ก็นั่นน่ะสิแม่ตา
ผมว่าผีตัวนี้เนี่ยเสียงคุ้นๆนะครับ
น้องตานี่ไม่ใช่ผีพี่เสือเอง
อ้าว
เสือเล่นอะไรเนี่ย
แต่งตัวเป็นซอมบี้มาหลอกข้าวฟ่างทำไมล่ะครับ
นั่นน่ะดิผมตกใจหมดเลย
พี่ก็โมโหข้าวฟ่างอะสิเห็นว่าเล่นเกม Town Survivor เก่งข้าวฟ่างไปพูดขิงพี่ต่อหน้าคนอื่นๆเนี่ยพี่อายมากๆเลยเนี่ย
พี่เสือเล่นเกมอ่อนจริงๆนี่นะ
ฮะ
โหพี่เสือชอบเล่นเกม Town Survivor ด้วยเหรอ
ใช่อะดิพี่ชอบเล่นสนุกดีฝึกการเอาตัวรอดจากซอมบี้แต่โมโหเสียหน้าที่แพ้ข้าวฟ่างนี่แหละเลยแต่งซอมบี้มาแกล้งให้เข็ดเลย
เอางี้นะพี่เสือผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันมาแข่งกับผมปะล่ะ
ได้เลยพี่แชมป์งั้นเจอกันหน่อย
เริ่มเลย
ใครผ่านด่านลึกที่สุดคนนั้นชนะ
Oh no!
เฮ้ยแพ้อีกแล้วด่านแรกก็ยังไม่ผ่านเลยเนี่ยทำไมมันยากจังวะเนี่ย
คราวนี้ถึงตาผมเล่นบ้างแล้วนะเอาเฮ้ยข้าวฟ่าง Town Survivor มีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วเหรอ
ใช่ละสิพี่แชมป์
ผมไม่เคยเห็นซอมบี้โง่ๆแบบนี้มาก่อนเลยผมได้ค้นพบวิธีเล่นแบบพิเศษสุดๆเออไม่จำเป็นต้องเลือกอัปเกรดแร่หรืออาวุธเนี่ยแค่ซ่อนตัวในประตูเพื่อนร่วมทีม
รอให้เพื่อนกำจัดซอมบี้
ไม่ต้องทำเองเลยแค่นี้ก็สามารถชนะเกมได้ง่ายๆ
พี่แชมป์เล่นแบบบ้าๆบอๆก็ชนะได้ด้วยเหรอ
หรือว่าใครมีวิธีเล่นเกมนี้แบบเจ๋งกว่าพี่แชมป์บ้าง
แต่พี่เสือเนี่ยอ่อนตลอดเลยเนาะ
อ้าวใครมาเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปดูให้ อ้าวพี่เสือ ไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ไงอะพี่
พี่ได้ข่าวข้าวฟ่างเล่นเกม Town Survivor เก่งมากพี่ก็จะมาให้ข้าวฟ่างสอนให้นี่แหละ
มาเจอกันตรงนี้แหละครับพี่เสือ
เอ้าเราไปเสืออยู่นอกบ้านแล้วในบ้านนี่ใครอะ
ผีอะไรของมันวะ